ดีครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับการรีวิว 13W18C นะครับ เป็นภาค Snapshot ภาคตัวเต็ม เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด เป็นภาคทดลองภาคใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ ก็มารีวิวให้สดๆเลย เตรียมมานิดหน่อยเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมใน Channel ของผมนะครับผม โอเค ขั้นตอนแรก เดี๋ยวเขาก็เอาอัปเดตสิ่งแรกนะครับผมก็จะมีบล็อกหนึ่งบล็อกขึ้นมาหลายคนก็อาจจะเดาหรือว่าหลายคนอาจจะรู้แล้วว่ามันคือบล็อกอะไร คล้ายๆกับนี่เลยคล้ายๆกับ block of redstone เลยนะครับผม เนี่ยสีคล้ายๆกัน ไม่ใช่สีรูปร่างคล้ายๆกันเนี่ย เป็นพี่น้องกันได้นะครับผม โอเค อันนี้ก็ block of coal วิธีการ craft ก็ง่าย ๆเลย ก็แค่เอา coal มานะครับผม เอา coal มาปรับวางเข้าไปนะครับผม ก็จะได้มาหนึ่งบล็อก ไม่รู้ว่า charcoal ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลอง charcoal ก่อนนะครับผมนี่ charcoal charcoal ไม่ได้นะครับ ต้องเฉพาะ coal ธรรมดานะครับไอถ่านที่เกิดจากการเผาจะไม่สามารถมาทำบล็อกได้ แล้วเดี๋ยว แล้วก็มันก็ยังมีความพิเศษของเจ้าตัวนี้อีกนะครับผมก็คือ เดี๋ยว มันเนี่ยสามารถเผาได้ด้วย ถามว่าเผาได้เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเอาบล็อกเหล็กมานะผมบล็อกเหล็กบล็อกเหล็ก เดี๋ยวเราจะใส่ไปหนึ่งอันกับบล็อกเหล็ก64อัน แล้วก็รอเวลานะครับว่ามันจะเผาได้สักกี่อัน โอเค ต่อไปเรามารีวิวอีกอันหนึ่งกันเลยครับผม อันนี้ก็เป็นเดี๋ยวนึงนะครับปรับเพจฟูก่อน มันเกะกะ อันนี้ก็จะเป็นการส่งกระแส redstone ในรูปแบบใหม่นะครับผม ก็คือการส่ง redstone ผ่านเจ้าสองตัวบล็อกนี้ เดี๋ยวทำให้ดู สองบล็อกนี้ก็จะมีให้ไฟได้นะครับ คุณสมบัติของมัน แล้วก็การที่จะลด เดี๋ยวต้องเอาออกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวยืดระยะความยาวนะผม ก็ความไกลของมันก็ได้ประมาณเท่านี้แหละนะครับผม นี่ความไกลของมันก็จะได้ประมาณระดับ3บล็อกนะครับผม3บล็อกใช่3บล็อก ก็แล้วก็ถ้าเราเอาขวดน้ำไปเดี๋ยวลองเอาขวดน้ำไปนะครับผม3ระยะ3บล็อก ลองกดไป ปิ้ง โอ้โห ดับเลยนะครับ อันนี้ก็แค่ง่ายๆปิ้งโอเคก็จะทำให้ไฟในตัวเนี่ยมันเนี่ยไม่ติดนะครับผมโอเคต่อไปนะครับก็เจ้าตัวนี้ ก็ถ้าไฟก็ได้ง่ายๆครับจากเจ้าตัวนี้เลย End of Ender หลายคนก็จะรู้ความสามารถของมันก็คือการไป The End อย่างเดียวแต่ตอนนี้ก็ได้เพิ่มความสามารถใหม่นั่นก็คือส่งกระแสไฟไปแล้วนะครับผมโอเค ตัวนี้ก็ได้รู้ไปอีกแล้วแล้วก็ ยังมีข่าวที่แตกต่างไปจากในภาคที่ผมรีวิว Snapshot อันเก่าอันนั้นอีกด้วยนั่นก็คือ ไอ เนี่ย มันจะมีอ่างม้าใช่ไหมครับผมก็ได้ถูกรีมูฟไปแล้วคือไม่สามารถคือมันถูกรีมูฟไปแล้วแหละเราก็คงไม่ได้เห็นมันต่อไปแล้วแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้แค่ตัว saddle แทนนะครับผม saddle ธรรมดา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ saddle ธรรมดาแทนนะครับผม ก็เจ้าตัวที่เอาไว้ขี่หมูนั่นแหละสามารถใช้กับม้าได้นะครับผม โอเค ติ้ง เดี๋ยว ร้อยมันเชื่องเราก่อน เชื่องยัง เชื่องดิ เชื่องยากนะครับม้าเนี่ย บางตัวโอเคเชื่องแล้ว โอเคเนี่ยก็สามารถใช้ saddle นี่แหละมาได้เพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนนะเขาไม่อยากให้เรา craft ได้ง่ายๆหรือไงอยากให้ไปหาลุยเหมืองหรือไงนะครับผม โอเค ก็ไม่รู้แล้วกันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะจะไม่สามารถ craft ได้ต่อไปแล้วเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวเราจะมาลอง craft ให้คุณดูกันนะครับผม เหล็ก โอเคเดี๋ยวเราจะมา craft ให้คุณดูกันดีครับแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยไม่ได้แล้วครับผม เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันเนาะโอเค แล้วก็ได้เพิ่มความสามารถพิเศษก็คือไอ้พวกอ่างม้าอะไรเนี่ยก็ไปหากันในเหมืองเอาเองแล้วกันนะครับพวก Abandoned Mine เหลือเกินแล้วก็หาได้อีกที่นึงครับนั่นก็คือ อะไรรู้ไหมนั่นก็คือ Nether นั่นเอง Nether ก็ เพิ่มความสามารถพิเศษของ Nether ก็คือใน Nether Fortress เนี่ยก็จะมีกล่องเดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าจะมีกล่องอะไรหรือเปล่าโอเคป่ะ วิ่ง โหลด ใน Nether ก็อาจจะ lag นิดหน่อยนะครับผมก็นะ รอโหลดก่อนนะครับผม โอเค โอ้โห เกิดการ lag ครั้งยิ่งใหญ่ โอเคครับผมโอ้ lag ปกติลง Nether ทุกคนก็ต้องเจอปัญหานั่นก็คือปัญหาการ lag ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยว นี้ต้องทำอะไรกับมันไว้ คิดก่อน ไม่รู้จะทำอะไร ให้มันจำได้ เดี๋ยวเราจะไปหา Nether Fortress กันนะครับผม โอ้แหลก ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ แหลกจังเลย แหลกจัง โอ้โห มัน ผม ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวก็ เราก็ลองไปหากันเองแล้วกันนะครับผม ถ้าเครื่องไม่แหลกแล้วก็โชคดีโชคดีมากเลยนะครับ ไม่ สามารถลง Nether ได้สบายปลอเลย แต่ตอนนี้เครื่องผมแหลกครับ ยอมรับ นั่นก็คงเป็นกับเครื่องคนอื่นด้วยใช่ปะล่ะ ปัญหาแหลกเนี่ย โอเค งั้นก็ คงต้องผ่านขอผ่านนะครับ ขอผ่านไออันนี้ไปสำหรับคนที่อยากรู้ว่ามีกล่องจริงๆก็ไปลองนะครับ ส่วนของที่อยู่ในกล่องก็จะเป็นพวกนี่ พวกอ่างม้าอะไรพวกเนี้ย ก็จะอยู่ในกล่องนะครับ มีโอกาสอยู่ในกล่องถึง 50% แล้วก็ใน Nether Fortress เนี่ยก็หากล่องได้ระดับความง่ายระดับความยากของการหากล่องก็เท่าๆกับประมาณ Abandoned Mine แหละ นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากลับก่อนนะคะ ปิ้ง โอ้โห กลับแล้วมันยังดึงเราเข้ามาใหม่อ๋อโอเค กลับมาแล้ว โอเคนะครับผมก็ ตอนนี้ก็จะขอ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย อันนี้ก็เรารีวิวไปแล้วใช่ปะโอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้โห ยังเผาได้เยอะใช่ไหมครับ สำหรับบล็อกนี้ก็เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากเลยครับ ใช้โคแค่9อันเอง สามารถเผาได้ถึงเท่าไหร่มาสามารถเผาได้ถึง72บล็อกครับ 72บล็อกนี่เผาได้1ชุดกว่าเลยนะครับผมเนี่ย ก็ใช้แค่โค9อันเนี่ย เผาได้ถึง1ชุดแล้วเรื่องอะไรมันก็ง่ายไปหมดแล้วครับสำหรับการลงเหมืองการเผาเหล็กการเผาทองการเผาอะไรต่างๆเนี่ยครับผม โอเค ไม่ต้องกังวลกับเรื่องถ่านต่อไปละ โอเคนะครับสำหรับการที่อัปเดตมาจากภาค Snapshot ภาคที่แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น 13W18C นะครับผมก็ไม่มีอะไรอัปเดตนอกเหนือจากนี้นะครับ หรือถ้ามีก็ผมไม่ได้รีวิวก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเค เดี๋ยวก็นะสำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวเราจะไปเอาชีวิตรอดกันต่อหรือไม่ก็อะไรต่างๆ ก็ว่าไปอยากติดตามใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติดตามคลิปต่อไปว่าผมจะไปทำอะไรนั้นจะมีเรื่องราวอะไรเจ๋งๆจะมีอะไรสุดโคตรสุดยอดอะไรมานะครับผมก็กดกรุณากด subscribe ด้านข้างล่างครับด้านมุมขวาล่างของท่าน เพื่อติดตามคลิปต่อไปของผมเรื่อยๆ จนตลอดไปเท่าชีวิตของท่านสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม